นี่เป็นพลังงานของคนที่กำลังจะได้รับข่าวดีในเร็วๆนี้นะคะ อ่า ถ้าใครเชื่อนะคะ มาฟังคำทำนายกันว่า พลังงานข่าวดีอะไรนะคะ ที่กำลังจะวิ่งเข้ามาหาคุณแบบฉับพลันนะคะ แบบไม่ทันได้ตั้งตัว แบบเหนือความคาดหมาย ตั้งจิตให้นิ่งนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ พลังงานแรกความชิลความสุขนะคะ พลังงานความสุข พลังงานความสบายใจ กำลังจะวิ่งเข้ามาหาคุณแบบฉับพลัน ถ้าเชื่อ ถ้าใช่ ฟังต่อค่ะ พลังงานความมั่นคงในเรื่องของการเงิน พลังงานของคนที่จะมีเงินเก็บเงินออมนะคะ ในปีนี้นะคะ คุณจะมีเงินมากขึ้น พลังงานความมั่นคงในชีวิตของคุณค่ะ โอ้โห ทุกคน <laughs> นี่คือข่าวดีที่กำลังจะวิ่งเข้ามาหาคุณ เงินกำลังจะวิ่งเข้ามาหาคุณค่ะ นะคะ เงินกำลังเดินทางมาหาคุณแล้วนะคะ อ่า อะไรอีก ความโชคดีที่จะวิ่งเข้ามาหาคุณ หรือบางคนได้รับเงินแล้ว ใช่ไหม ความโชคดีข่าวดีกำลังจะวิ่งเข้ามาหาคุณแบบกระทันหันแบบฉับพลัน แบบไม่ทันได้ตั้งตัว พลังงานของความสุข ความมั่นคงในเรื่องของการเงินมีเงินเก็บเงินออมมากขึ้นนะคะ ได้จับเงิน โอ้โห ขอ ขอปิดหน่อย เดอะสตาร์ขึ้นมาความหวังความฝันนะคะ กำลังใจ พลังงานความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้นกับคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้ขออีกหนึ่งใบนะคะ ข่าวดีอะไรอีกที่จะวิ่งเข้ามาหาคุณแบบกระทันหันแบบฉับพลันนะคะ โอ้โห พลังงานอะไรเนี่ย จะวิ่งเข้ามาหาคุณเห็นไหม พลังงาน สิ่งที่คุณพยายามความตั้งใจความสำเร็จกำลังจะวิ่งเข้ามาหาคุณ มันไม่ใช่ความบังเอิญนะคะ หยิบไพ่สามใบ ไพ่ม้าวิ่งเข้ามาหาคุณเนี่ยนะคะ ทั้งเรื่องเงินนะคะ ทั้งเรื่องข่าวดีนะคะ ทั้งสิ่งที่คุณกำลังพยายามทำอยู่นะคะ มันกำลังจะสำเร็จ โอ้โห สักหนึ่งใบ การเงิน คุณจะได้จับเงิน คุณจะได้ข่าวดีเรื่องการเงิน จะมีคนนำเงินมาให้คุณค่ะนะคะ ลาภลอย หรืออะไรก็ตามนะคะ ที่เป็นพลังงานของการเงิน นี่ค่ะ คุณจะได้เงินแบบเหนือความคาดหมาย คุณจะได้เงินนะคะ แบบที่ไม่ไม่ทันได้คิดมาก่อน จะมีคนนำเงินมาให้คุณค่ะ ใครที่เจอคลิปนี้น้อมรับคำทำนายและแชร์ออกไปนะคะ ใครแชร์ขอให้ได้รับภายใน สาม วัน เจ็ด วันนี้นะคะ ให้มีข่าวดีเรื่องการเงิน ต้องการความช่วยเหลือในเรื่องของการเงินขอให้ผ่านพ้นนะคะ ขอให้คล่องตัวทุกประการ ความสุขความสำเร็จความสมหวังอยู่ในคลิปนี้ ใครรับคำทำนาย ขอให้ดวงเป็นของคุณแบบฉับพลัน